สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ AllBoy Channel พามาชมบรรยากาศการออกรอบที่สนามการไฟฟ้าเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นหลุมที่ 17 นะครับ มีโอกาสออกรอบเช้าวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
กระซิบกระซาบกันอยู่นะ
บรรยากาศดีมากนะครับ เป็นสนามภูเขาอยู่สูง
ชิ้นใช้อะไรอ่ะ
มองเห็นวิวเขื่อนศรีนครินทร์เต็มๆเลย
เหล็ก 6
อันนี้ขึ้นช็อตที่ 2 กันแล้วนะครับสำหรับหลุมที่
เยอะไปหน่อย
17 มีโอกาสออกที่หลุม 10 ก่อนนะครับ แคดดี้บอกว่าหากเราเดินตั้งแต่หลุม 1 เราจะเหนื่อย ขึ้นช็อตที่ 2 ครับ
ขึ้น3ทำไง คิดว่าทำไง
คิดว่าขึ้น fox shot
Fox shot
fox shot
เดี๋ยวจะดูแคดดี้สั่งแล้วว่า 25 หลาส่งแล้วให้สปินเลย
อันนี้น้องชายขึ้นช็อตที่ 3 แล้วนะครับ
ไปโน่น top เลย
Top shot top shot
มัน25แล้ว
ก็ top ไปเลยสิครับ
ไปซ้อมมาใหม่จากฝั่งนู้น
Top shot
อันนี้ผมขึ้นช็อตที่ 3 เหมือนกันนะครับ ช็อตที่ 2 ตีมาระยะได้พอดีเป๊ะ แต่ว่าทิศทางไม่ได้ ชิปแรงไปหน่อยนะครับ ลูกนี้ พัดเก็บรู้สึกว่าจะตกลายด้วย
หลุดลาย
จบแค่โบกี้ครับ อันนี้หลุมที่ 18 นะครับ แต่วันนี้จะไม่ได้ถ่ายให้ชมทุกหลุมนะครับ จะมีเป็นบางหลุมที่ข้ามไป หลุมที่ 18 dogleg ซ้าย ตีไปก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ออกมาแล้วค่ะ
ช็อตนี้กะเคาะออกจากป่านะครับ เพราะว่าด้านบนต้นไม้นะครับ
อ้าว
ดันไปเกี่ยวกิ่งไม้นิดหน่อย สั้นไปนะครับ
ไม่ตก เกือบถึงธงได้ขนาด
ชิประยะดีมากครับ แต่ว่าทิศทางไม่ได้ ช็อตนี้ของคุณพ่อ เป็นการระเบิดทรายลงหลุมไปเลย shot of the day ของวันเลยครับ อันนี้น้องชายก็สวนสนามไปเลยครับ
เออเอาอีกเอาอีกเอาอีก แดดออก มากเลย แดดออน
อันนี้น่าจะพัต double แล้วนะครับ เอา putt bogey ครับ แต่ว่า putt ไม่ลงจบ double หลุมที่1ไม่ได้ถ่ายนะครับ อันนี้เป็นหลุมที่
4
2 หลุมนี้บรรยากาศดีมาก
เฮ้ยโดนเสาเดินสายไฟ ปีใหม่ มีลูกเปล่า
ใช้หัวไม้7ตีวางก่อนนะครับ
โอเค
ของน้องตีโดนสายไฟ
ตีแม่น
ตามกฎสนามแล้วถ้าโดนสายไฟต้องเล่นใหม่
ถ้าโดนสายไฟอีกรอบหลุมนี้
ไม่เสียแต้มนะครับ
แคดดี้ชี้แล้วอาจจะอยู่ในป่า อ๋อ ถ้าอยู่ตรงเนี้ยวิวสวย ของเราโชคดี โชคดีตรงนี้ มีแคดดี้ โอ้
ขึ้นช็อตที่2ครับ ระยะได้ครับ แต่ว่า ตอนยืนกลัวไปหน่อย ทำให้ไปทางซ้ายเยอะ ผิดทางไปนิดหนึ่งครับ
นู่น เหว และนู่น คือ แฟร์เวย์ที่เราตีข้ามมา นี่คือกรีนอยู่บนเขา สนามสวยครับ แต่ใครจะมาแนะนำตีรถกอล์ฟเถอะ เดินน่ะสนุก แต่มันเอียง เราก็จะเดินเซไปเหมือนคนเมา ไม่ควร
ถือว่าเป็นหลุมที่วิวสวยมากนะครับหลุมนี้ อันนี้ชิปลงเนิน ขึ้น3ไม่กล้าเล่นนะครับทำให้สั้นไปนิดหนึ่งอันนี้วิวเขื่อนศรีนครินทร์
เราอยู่สูงกว่า
ลูกนี้พัดพานะครับ แต่พอแคดดี้บอกว่าลายลงเยอะเลยปล่อยไหล ก็ไม่กล้าเล่นอีกเหมือนเดิมครับ แต่เบาๆไหลไปเกือบถึงหลุม กิ๊บจบโบกี้ได้เหมือนเดิมครับ
154 แคดดี้บอกดีมากครับ แต่น้องผมอะไม่เชื่อ คอยดูสิ ไม่ค่อยเชื่อแคดดี้ น่ะ เห็นไหม <laughs>
สังเกตแฟร์เวย์นะครับ จะเอียงจากซ้ายมาขวา ต้องตีเล็งไปทางซ้ายเพื่อให้ลูกไหลกลับมาอยู่กลางแฟร์เวย์นี่ครับ อันนี้ขึ้นช็อต2โดนดีมากครับหลุมนี้
เอา
เป็นหลุมพาร์5นะครับช็อต2มาอยู่ระยะธงพอดีเลย ชิปอีเกิลแต่ว่าตกลายไป อันนี้พัตต์เบอร์ดี้นะครับ แต่ว่าก็ลายยากครับ สนามภูเขายอมรับเลย ได้แค่พา
โอ้ย ไปแล้ว
ขึ้นช็อตที่ 3 แล้วนะครับ แต่ก็ยังสั้นอยู่
ดีครับ
พัตต์เก็บโบกี้ครับ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ขึ้นช็อตที่ 2 ครับ หัวไม้ 3 อันนี้ขึ้นช็อตที่ 3 หลุมพา 5 นะครับ
เหมือนจะสั้น
สั้นไป ประมาณสัก 5-10 หลาได้ ได้ลุ้นครับเมื่อกี้ชิปเกือบลง แถมพัตต์พาไม่ลงอีกเหมือนเดิม จบที่โบกี้ อันนี้หลุมพา 3 ครับ โดนไปเต็มๆครับ one on แต่คนละลายกับธงเลย พัตต์เก็บพา เป็นพาที่ 2 ของวัน อันนี้หลุมที่ 18 แล้วนะครับ tee off หลอกเล็งเข้าไปในป่า ข้ามไปอยู่อีกแฟร์เวย์หลุมหนึ่ง ไม่มีทางออกครับ เลือกที่จะ run ข้ามไปอยู่ในแฟร์เวย์ ถือว่าทำได้ดีครับ ขึ้นช็อตที่ 3 น้ำหนักดีเหมือนเดิมครับ แต่วันนี้ทิศทางไม่ได้เลย 3 on 2 พัตต์จบโบกี้เหมือนเดิมครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ประสบการณ์ออกรอบสนามภูเขาครั้งแรก ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ